สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเบงค์บารมี วันนี้เราก็จะพามาชมพระเครื่องรุ่นยอดนิยมสำหรับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดที่เสกโดยอาจารย์นองวัดทรายขาว ออกที่วัดทรายขาวในช่วงประมาณปี 2534 เป็นหนึ่งในรุ่นที่เกิดประสบการณ์และเป็นรุ่นยอดนิยม คนมักจะนำไปใช้เพื่อเป็นเครื่องรางไว้คุ้มกันภัย หรือเกิดอันตรายไว้คุ้มครองชีวิต รุ่นเนี้ยเขาจะมีชื่อรุ่นว่าหลวงปู่ทวด M16 ที่มาของ M16 ก็ตรงตัวเลยครับ ก็คือเกิดจากการที่ว่าผู้ที่นำพระชุดเนี้ยไปใช้คล้องคอใช้พุทธคุณ โดนลอบยิงด้วยอาวุธ M16 แต่กระสุนเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายใด ๆ แก่คนที่ห้อยบูชาพระเครื่องรุ่นนี้ได้ จึงเป็นประสบการณ์และเป็นที่มาทำให้พระเครื่องรุ่นนี้มีชื่อเสียงโด่งดังทำให้หลายๆคนรู้จักรุ่นนี้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเป็นหนึ่งในพระที่สามารถเข้าถึงได้ราคายังไม่แพงจนเกินไปอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงข้อมูลกันนะครับ รุ่นนี้ออกในช่วงปี 34 ที่วัดทรายขาวโดยตรงนะครับโดยการสร้างนะครับก็จะเป็นกรรมวิธีการสร้างโดยผสมดินกากยายักษ์ซึ่งเป็นดินตามฉบับพระเครื่องสายหลวงปู่ทวดอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการผสมมวลสารจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 14 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 24 โอ้โหปี 24 นี่ก็ถือว่าเป็นมวลสารที่สุดยอดมากผ่านพิธีการปลุกเสกมากมายเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันปี 14 กับปี 24 จะเป็นประมาณนี้ รุ่นนี้ก็ยังมีการแยกพิมพ์กันอีกนะ มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์ที่เป็นประสบการณ์ ซึ่งพิมพ์ที่เป็นประสบการณ์เนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่อยู่ตรงหน้า ท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นพิมพ์นี้เลย นี่เขาเรียกว่าพิมพ์ประสบการณ์ จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาจะไม่ค่อยต่างจากตรงนี้มาก ถ้าเป็นพิมพ์ประสบการณ์นะ นี่มาดูกันที่ตัวองค์พระกันหน่อย วิธีการดูรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิด แค่ท่านจำพิมพ์จำเนื้อได้ ก็สามารถเช่าหาบูชาหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ได้อย่างสบายใจ อันดับแรกการที่เราจะดูพระผงเป็น เราก็ต้องคุ้นชินกับตัวเนื้อขององค์พระกันก่อน เนื้อเขาเนี่ยจะมีค่อนข้างหลากหลายโซนเนื้อนะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาเราต้องดูความแห้งก่อน อันดับแรกดูให้พระเนี่ยมีความแห้งโอเค เราเห็นแล้วว่าเป็นเนื้อดิน เนื้อดินแบบแห้งได้ที่แหละทีนี้เราก็มาส่องดูตามลักษณะพิมพ์องค์พระ สังเกตบริเวณใบหน้าดีๆ นี่คือจุดสำคัญในการเล่นหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เลยนะจำหน้าของท่านให้ได้ ถ้าจำหน้าในลักษณะแบบนี้ได้ และรูปทรงพระประมาณนี้พระเนี่ยขอบด้านข้างจะ slope ตีโค้งขึ้นมาออกแนวด้านขวานิดๆตีโค้งขึ้นมาออกด้านขวานิดๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะในการที่ใช้พิจารณาเบื้องต้นได้ โดยส่วนใหญ่นะเขาจะตีโค้งแล้วออกขวามานิดๆนะครับเนี่ยองค์นี้จะชัดหน่อย หรือไม่ก็องค์นี้ นี่ตีโค้งแล้วออกขวามานิดๆจะไม่ตรงเด่งเลย จะมีโค้งออกขวามาในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ตรง ใต้ฐานจะมีรูเพื่อใช้ในการเสียบรูเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูที่ค่อนข้างสำคัญทุกองค์ส่วนใหญ่ที่เป็นพระแท้มักจะมีรูเสียบตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นกรรมวิธีการทำแบบสมัยก่อนเขาจะแบบว่านำเนื้อดินมาขยุ่มจากนั้นก็เอาไม้แหลมเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปั๊มปั๊มออกมาปั๊บก็ดึงออกนี่ก็จะเป็นร่องรอยที่เกิดจากกรรมวิธีในการผลิตไม่ใช่การฝังตะกรุดนะเป็นร่องรอยการผลิตของเขาในสมัยนั้นซูมให้ดูกันหน่อยนะครับไม่ได้ฝังตะกรุดเป็นร่องรอยการสอดไม้เข้าไปและดึงตัวองค์พระออกมาจากเครื่องปั๊มนั่นเองและเนื้อ อันนี้เคล็ดลับผมเลยนะเวลาดูเนื้อดูให้มีแบบว่าเม็ดสีขาวๆแทรกอยู่ในบริเวณเนื้อองค์พระดูให้มีแบบว่าเม็ดสีขาวๆแทรกอยู่ในเนื้อองค์พระเห็นไหมครับอย่างเงี้ย จะมีโอกาสเป็นพระที่แท้สูงแบบนี้นะครับแบบนี้ดูให้มีเม็ดสีขาวๆแทรกอยู่ในเนื้อองค์พระแบบนี้แยกง่ายแล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันตรงบริเวณนี้บริเวณนี้จะมีความคมและค่อนข้างลึกคมและจะลึกทุกองค์เลยนะครับเนี่ยองค์นี้โซนเนื้อเนี่ยเขาจะแตกต่างจากเนื้ออื่นด้วยความที่ว่าพระเนี่ยมีลักษณะแบบว่าผ่านการใช้มาพระมีลักษณะผ่านการใช้มาก็ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับ แต่เนื้อก็ยังถือว่าดูได้อยู่นะก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่ชอบ แบบนี้นะครับ นี่ โอเคเนาะ อันนี้จะเป็นโซนแบบว่าพระเนี่ยเนื้อเข้มนิดหนึ่งเห็นไหมว่าเนื้อก็จะเป็นคนละแบบอันเนี้ยเนื้อเขาจะมีความแกร่งเวลาแบบว่าเราบีบไปโดยใช้ความแรงอันนี้ผมบีบโดยใช้ความแรงแบบเยอะเลยนะครับเห็นไหมว่าพระเนี่ยไม่เสียรูปเลยเพราะเนื้อแบบแกร่งได้ที่แล้วก็อยู่ที่โซนเนื้อนะครับว่าท่านจะเจอแบบไหนนะครับแต่ถ้ายังแบบว่าไม่ได้ชำนาญมากก็ให้ดูเนื้อในลักษณะประมาณนี้ให้มีแบบว่าเม็ดสีขาวแทรกอยู่ในเนื้อองค์พระก็จะดูง่ายและรุ่นนี้ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีทั้งปั๊มและก็ไม่ปั๊มนะถ้าปั๊มแปลว่าดูง่ายนะครับแต่ถ้าไม่ปั๊มก็มีเหมือนกันไม่ปั๊มก็พิจารณาตรงส่วนอื่นแต่ถ้าปั๊มแบบนี้ก็โอกาสแท้สูงก็ถือว่าพามาชมพระเครื่องหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เกิดประสบการณ์ น่าใช้น่าสะสมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ